การดับเหตุแห่งสุขและทุกข์ภายใน ภิกขุทั้งหลายเมื่ออะไรมีอยู่เพราะอาศัยซึ่งอะไร สุขและทุกข์ภายในจึงเกิดขึ้น ภิกขุทั้งหลายเมื่อรูปมีอยู่เพราะอาศัยรูปสุขและทุกข์ภายในจึงเกิดขึ้น ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา สุขและทุกข์ภายในพึงบังเกิดขึ้นเพราะไม่อาศัยสิ่งนั้นบ้างหรือ ไม่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายเมื่อเวทนามีอยู่เพราะอาศัยเวทนาสุขและทุกข์ภายในจึงเกิดขึ้น ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนเวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา สุขและทุกข์ภายในพึงบังเกิดขึ้นเพราะไม่อาศัยสิ่งนั้นบ้างหรือ ไม่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายเมื่อสัญญามีอยู่เพราะอาศัยสัญญาสุขและทุกข์ภายในจึงเกิดขึ้น ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนสัญญาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา สุขและทุกข์ภายในพึงบังเกิดขึ้นเพราะไม่อาศัยสิ่งนั้นบ้างหรือ ไม่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายเมื่อสังขารมีอยู่เพราะอาศัยสังขารสุขและทุกข์ภายในจึงเกิดขึ้น ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนสังขารเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา สุขและทุกข์ภายในพึงบังเกิดขึ้นเพราะไม่อาศัยสิ่งนั้นบ้างหรือ ไม่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายเมื่อวิญญาณมีอยู่เพราะอาศัยวิญญาณสุขและทุกข์ภายในจึงเกิดขึ้น ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน วิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา สุขและทุกข์ภายในพึงบังเกิดขึ้นเพราะไม่อาศัยสิ่งนั้นบ้างหรือ ไม่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายทั้งในรูปทั้งในเวทนาทั้งในสัญญาทั้งในสังขารทั้งในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณหยั่งรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว ย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี ความดับทุกข์มีเพราะความดับแห่งนันทิ ปุณณะรูปที่รู้ได้ด้วยจักษุอันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจเป็นที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าภิกขุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่เมาหมกอยู่ซึ่งรูปนั้นนันทิของเธอผู้เป็นเช่นนั้นย่อมดับไป ปุณณะเพราะนันทิดับเราจึงกล่าวว่าทุกข์ดับดังนี้ ปุณณะเสียงที่รู้ได้ด้วยโสตะ อันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าภิกขุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่เมาหมกอยู่ซึ่งเสียงนั้น นันทิของเธอผู้เป็นเช่นนั้นย่อมดับไป ปุณณะเพราะนันทิดับเราจึงกล่าวว่าทุกข์ดับดังนี้ ปุณณะกลิ่นที่รู้ได้ด้วยฆานะ อันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าภิกขุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่เมาหมกอยู่ซึ่งกลิ่นนั้น นันทิของเธอผู้เป็นเช่นนั้นย่อมดับไป ปุณณะเพราะนันทิดับเราจึงกล่าวว่าทุกข์ดับดังนี้ ปุณณะรสที่รู้ได้ด้วยชิวหาอันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าภิกขุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่เมาหมกอยู่ซึ่งรสนั้น นันทิของเธอผู้เป็นเช่นนั้นย่อมดับไป ปุณณะเพราะนันทิดับเราจึงกล่าวว่าทุกข์ดับดังนี้ ปุณณะโผฏฐัพพะที่รู้ได้ด้วยกายะ อันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าภิกขุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่เมาหมกอยู่ซึ่งกายะนั้น นันทิของเธอผู้เป็นเช่นนั้นย่อมดับไป ปุณณะเพราะนันทิดับเราจึงกล่าวว่าทุกข์ดับดังนี้ ปุณณะธรรมที่รู้ได้ด้วยมนะอันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าภิกขุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่เมาหมกอยู่ซึ่งธรรมนั้น นันทิของเธอผู้เป็นเช่นนั้นย่อมดับไป ปุณณะเพราะนันทิดับเราจึงกล่าวว่าทุกข์ดับดังนี้ สิ้นนันทิ สิ้นราคะจิตหลุดพ้น นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลายภิกขุเห็นจักษุอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นของภิกขุนั้นชื่อว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลายภิกขุเห็นโสตะอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นของภิกขุนั้นชื่อว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลายภิกขุเห็นฆานะอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นของภิกขุนั้นชื่อว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลายภิกขุเห็นชิวหาอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นของภิกขุนั้นชื่อว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลายภิกขุเห็นกายะอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นของภิกขุนั้นชื่อว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลายภิกขุเห็นมนะอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นของภิกขุนั้นชื่อว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลายภิกขุเห็นรูปอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นของภิกขุนั้นชื่อว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลายภิกขุเห็นเสียงอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นของภิกขุนั้นชื่อว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลายภิกขุเห็นกลิ่นอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นของภิกขุนั้นชื่อว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลายภิกขุเห็นรสอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นของภิกขุนั้นชื่อว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลายภิกขุเห็นโผฏฐัพพะอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นของภิกขุนั้นชื่อว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลายภิกขุเห็นธรรมอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นของภิกขุนั้นชื่อว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว สิ้นนันทิ สิ้นราคะ จิตหลุดพ้น นัยยะที่สอง ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงใส่ใจถึงจักษุโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งจักษุตามความเป็นจริง เมื่อใส่ใจถึงจักษุโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งจักษุตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักษุ เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงใส่ใจถึงโสตะโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งโสตะตามความเป็นจริง เมื่อใส่ใจถึงโสตะโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งโสตะตามความเป็นจริงย่อมเบื่อหน่ายแม้ในโสตะ เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงใส่ใจถึงคานะโดยอุบายอันแยบคายและจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งคานะตามความเป็นจริง เมื่อใส่ใจถึงคานะโดยอุบายอันแยบคายและพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งคานะตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในคานะ เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงใส่ใจถึงชิวหาโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งชิวหาตามความเป็นจริง เมื่อใส่ใจถึงชิวหาโดยอุบายอันแยบคายและพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งชิวหาตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในชิวหา เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงใส่ใจถึงกายะโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งกายะตามความเป็นจริง เมื่อใส่ใจถึงกายะโดยอุบายอันแยบคายและพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งกายะตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในกายะ เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงใส่ใจถึงมนะโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งมนะตามความเป็นจริง เมื่อใส่ใจถึงมนะโดยอุบายอันแยบคายและพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งมนะตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในมนะ เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงใส่ใจถึงรูปโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งรูปตามความเป็นจริง เมื่อใส่ใจถึงรูปโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งรูปตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูป เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงใส่ใจถึงเสียงโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งเสียงตามความเป็นจริง เมื่อใส่ใจถึงเสียงโดยอุบายอันแยบคายและพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งเสียงตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเสียง เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงใส่ใจถึงกลิ่นโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งกลิ่นตามความเป็นจริง เมื่อใส่ใจถึงกลิ่นโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งกลิ่นตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในกลิ่น เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงใส่ใจถึงรสโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งรสตามความเป็นจริง เมื่อใส่ใจถึงรสโดยอุบายอันแยบคายและพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งรสตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรส เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงใส่ใจถึงโผฏฐัพพะโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งโผฏฐัพพะตามความเป็นจริง เมื่อใส่ใจถึงโผฏฐัพพะโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งโผฏฐัพพะตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในโผฏฐัพพะ เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงใส่ใจถึงธรรมโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งธรรมตามความเป็นจริง เมื่อใส่ใจถึงธรรมโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งธรรมตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในธรรม เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว